ဒီမှာညကင်းဆိုလည်းတရားမှမပြောဘူးသူဆောင်တာ မေဝိုက်တစိတ်လေးကြကြိုက်
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News ช่วงบ่ายวันนี้มีความเคลื่อนไหวอยู่หลายเรื่องนะครับวันนี้อาจจะให้ความสำคัญเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 มากหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลัสเตอร์ใหม่ในเขตพื้นที่บางแคที่ล่าสุดนะครับมีการตรวจสอบมีการตรวจเชื้อแล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของวัคซีนของแอสตราเซเนกาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเองครับมีรายงานนะครับระบุว่าเช้าวันพรุ่งนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีครับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเตรียมที่จะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วเช้าวันพรุ่งนี้ขณะที่เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเราที่เมียนมาเพราะว่าล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับความดุเดือด แล้วก็สถานการณ์นั้นเข้มข้นมากขึ้นเมื่อวานนี้ถือว่า รุนแรงแล้วก็มีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยถือว่ามีผู้เสียชีวิตมากที่สุดตั้งแต่มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่มีการรัฐประหารมานะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันสำหรับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไปเริ่มต้นดูเรื่องของโควิด -19 ครับก็อาจจะเรียก ว่าได้ก็คือตลาดในเขตพื้นที่บางแคกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบพบมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องที่นั่นแล้วก็ตอนนี้กรุงเทพมหานครเองก็ลงพื้นที่ทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างเต็มที่ครับ วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับวันนี้รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเนี่ย78 รายด้วยกัน78 รายนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศ 74 รายครับมาจากการเฝ้าระวัง 15 รายแล้วก็ค้นหาเชิงรุกในชุมชนเนี่ย59 รายแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ใน state quarantine อีก 4 รายทำให้ยอดรวมเป็นยอดผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้น 27,000 กับอีก 5 รายขณะเดียวกันวันนี้ก็น่าเสียใจนะครับเพราะว่ามีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นชายอายุ 88 ปีมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะครับแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตลาดพรพัฒน์ที่ วันนี้เรามียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 87 รายด้วยกัน ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 คลัสเตอร์ใหม่ก็คือที่ตลาดที่เขตบางแค หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยพบว่ามีเชื้อไป 85 ราย แล้วก็เชื้อเนี่ยได้กระจายไปยังพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ที่สุพรรณบุรีมี 5 รายครับ นครปฐมมี 10 ราย เพชรบุรีมี 6 ราย และที่สมุทรสาครอีก 1 ราย ล่าสุดจากการลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมอีก 995 ราย ผลการตรวจยืนยันออกมาแล้วนะครับ ผลการตรวจคัดกรองเชิงรุกล่าสุด พบมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก 107 รายด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับก็จะเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในตลาดย่านนั้น อย่างเช่นที่ตลาดวันเดอร์ อันนี้มีจำนวนมากหน่อยทำให้ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบในพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบเพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MRT ตลาดบางแค ตลาดวันเดอร์ ตลาดใหม่บางแค ตลาดกิติ ตลาด ขอไปครับ ตลาดสิริเศรษฐนนท์หรือว่าตลาดแสงฟ้าเก่า ตลาดบางแค แล้วก็ตลาดศูนย์การค้าบางแค ทั้งหมดนี้จะต้องทำการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองกันเพิ่มเติม จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าตลาดทั้งหมดนั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันต่อเนื่องกัน แล้วก็ค่อนข้างจะแออัดนะครับ โดยเฉพาะที่ตลาดวันเดอร์ที่พบมีผู้ติดเชื้อรายแรก มีแผงค้ากว่า 1,000 แผงด้วยกัน มี เนี่ยประมาณสัก 1,200 คน รวมไปถึงมีทางเข้าออกหลายทางด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังตลาดที่เหลือ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ด้านข้างด้วย และที่สำคัญพฤติกรรมของคนในตลาดจากการตรวจสอบเนี่ยมีรายงานระบุบอกว่า ส่วนใหญ่ไม่สวมหน้ากากอนามัยกัน หรือว่าสวมแต่ว่าเอาหน้ากากลงมาไว้ที่ใต้คาง ส่วนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นชัดเจนคือในตลาดเนี่ยมีหลายท่านนิยมเคี้ยวหมาก มีการตะโกนพูดคุยกัน มีการบ้วนน้ำลายลงพื้น นี่ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้ครับ
งานศบควันนี้นะคะ ตัวเลขที่ยืนยันล่าสุดมีการตรวจสวอปไปทั้งสิ้น 995 รายนะคะ ผลบวกยืนยันเป็นผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย 107 รายค่ะ นั่นคือการตรวจโดยสวอปนะคะ ที่เน้นไปที่ตลาดวันเดอร์เป็นหลัก แต่ก็จะยังมีการตรวจที่ตลาดใกล้เคียง รวมทั้งชุมชนที่อยู่รอบๆอีก 7 ชุมชนนะคะ รวมๆเนี่ยมีการตรวจโดยใช้วิธีการที่เราเรียกว่าพูสไลว่าหรือว่าเป็นการใช้น้ำลายเนี่ยนะคะ อีก 2,772 ราย
ทีนี้เราไปดูไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อคุณผู้ชมครับ ผู้ติดเชื้อรายแรกของคลัสเตอร์นี้เนี่ยพบว่าเป็นชายอายุ 21 ปี เขามีแผงขายไก่ แล้วก็แผงขายไข่ไก่ทั้งหมดใน 4 แผงด้วยกัน อยู่ในตลาดวันเดอร์นะครับ แล้วก็ยังเป็นเท้าแชร์เป็น ต้องเดินไปรอบๆตลาดเพื่อไปเก็บเงินโดยเขาเริ่มมีอาการป่วยในครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มีนาคมมีอาการไข้ไอแล้วก็จมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่นจนกระทั่งวันที่ 5 มีนาคมก็ไปตรวจในโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะครับก่อนที่จะทราบว่าติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคว่าเขาไปรับเชื้อมาจากที่ใด ส่วนที่ตลาดบางแควันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนเดินทางมารับบัตรคิวเพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองโควิด -19 กันหนาแน่นนะครับหลังจากที่สำนักงานเขตเปิดให้ประชาชนที่เคยเดินทางไปที่ตลาดบางแคตั้งแต่ระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยให้เข้ามารับการตรวจฟรีบางคนเนี่ยก็เอาเก้าอี้เอาเสื่อมานั่งรอเพื่อรับการตรวจแต่ปรากฏว่าไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับบัตรคิวหมดทำให้บางคนต้องกลับบ้านไปก่อนโดยเจ้าหน้าที่ก็มีการประชาสัมพันธ์ให้มารับบัตรคิวใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปครับ
อ๋อผมซื้อของอยู่ที่ตลาดบางแคฮะ ผมไปทุกวันทุกวัน แล้วทีเนี้ยเขามีข่าวว่าคนที่ไปซื้อของที่ตลาดบางแคให้มาตรวจเชื้อหาเชื้อโควิด ผมก็เลยมาผมเห็นเขาลงที่ Facebook อะฮะว่าที่เดอะมอลล์เนี่ยเขามีวันที่15 16ผมก็เลยมาครับ
ซึ่งตอนนี้ทางเขตบางแคนะครับก็จะมีการนำรถพระราชทานนิรภัยตรวจหาเชื้อจำนวน 3 คันแล้วก็รถผลตรวจห้อง ให้บริการนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการแจกบัตรคิวให้กับประชาชนวันหนึ่งเนี่ย800 คิวด้วยกันซึ่งในบัตรคิวก็จะมีการระบุเวลาที่ชัดเจนในการเข้ารับการตรวจนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยต้องมารอกันจนเกิดความแออัดในพื้นที่พร้อมกันนี้มีการขยายตรวจเพิ่มไปจนถึงวันที่ 18 มีนาคมขณะที่วันพรุ่งนี้จะมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ตลาดทั้ง 6 ตลาดในพื้นที่แล้วก็จะปิดตลาดจนถึงวันศุกร์ที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เขตบางขุนเทียนซึ่งติดต่อกับสมุทรสาครวันนี้กรุงเทพมหานครมีกำหนดฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย7กลุ่มโรคตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนทยอยเข้ามารับวัคซีนเข็มแรกกันพร้อมกันนี้ก็เปิดใจว่าแม้ว่าจะรู้สึกกังวลแล้วก็ตื่นเต้นกับการรับวัคซีนแต่ว่าก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากว่าอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ที่ติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาครครับ
อุ่นใจค่ะ
แล้วก่อนที่จะมารับเรามีความกังวลอะไรไหมคะ
กังวลค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
แล้วเรากลัวพวกผลข้างเคียงอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็มีอะค่ะ ตอนจะมาก็กลัวเหมือนกัน
ขณะที่กลุ่มนี้นะครับกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มโรคเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรงโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคไตเรื้อรังโรคมะเร็งโรคเบาหวานและก็โรคอ้วนนะครับที่มีอายุระหว่าง 10 ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายในการฉีดวัคซีนซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นในพื้นที่เนี่ย 19,935 คนด้วยกันครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนโควิด -19 แล้วนะครับไปตามต่อเรื่องของวัคซีนที่ล่าสุดมีรายงานว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีจะได้รับการฉีดวัคซีนจากแอสตราเซเนกาแล้วนะครับรวมไปถึงวันนี้วันแรกใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ในม.33 เรารักกันวันนี้ท่านไปตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมนำวัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเนี่ยฉีดให้กับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยจะมีนายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาจากคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้คุณหมอยงเป็นผู้ฉีดให้นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลก็ยังได้โพสต์ Facebook ระบุว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการเริ่มฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาก็หมายถึงสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงวันที่ 20 มีนาคมเนี่ยจะมีการฉีดขออภัยฮะวันที่ 20 มีนาคมจะมีการรับวัคซีนอีกล็อตหนึ่งเป็นวัคซีนซีโนแวคอีก 800,000 โดสที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยส่วนล่าสุดวันนี้ครับใครที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับตามมาตรการม.33 เรารักกันวันนี้สามารถไปตรวจสอบ แล้วนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ม33เรารักกัน .com จากนั้นเนี่ยกดปุ่มตรวจสอบสถานะคนที่ได้รับสิทธิ์ก็ทำตามขั้นตอนครับถ้าหากว่าพบว่าได้รับสิทธิ์ก็ให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันเดียวกันส่วนขั้นตอนการยืนยันตัวตนครับเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาคลิกไปที่ G เรารักกันกดยินยอมเงื่อนไขแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆก็ถือว่าเสร็จสิ้นการแสดงตัวตนแต่ว่ายังใช้เงินไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเงินล็อตแรกรอบแรกเนี่ยจะโอนให้ครั้งที่ 1 22 มีนาคมนะฮะเงินครั้งที่ 2 ได้รับวันที่ 29 มีนาคมเงินครั้งที่ 3 ได้รับวันที่ 5 เมษายนและเงินครั้งที่ 4 ได้รับวันที่ 12 เมษายนทั้งหมด 4 ครั้งครั้งละ 1,000 บาทรวมเป็น 4,000 บาทด้วยกันนะครับก็ใช้จ่ายซื้อสินค้าแล้วก็บริการต่างๆผ่านร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการที่เขามีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วก็ใช้เงินไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ส่วนใครที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์นะฮะท่านก็สามารถที่จะไปกดทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเอาปิดท้ายวันนี้ไปดูสถานการณ์ในเมียนมาหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และก็ผู้ชุมนุมถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สถานการณ์รุนแรงทีเดียวและก็รวมไปถึงมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตมากขึ้นด้วยครับ สถานการณ์ในเมียนมานี่ครับจังหวะที่เจ้าหน้าที่ยิงผู้ชุมนุมและผู้ชุมนุมที่มีเกราะป้องกันส่วนหนึ่งก็ล่าถอยออกไปและถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีคนหนึ่งพยายามเข้าไปช่วยเหลือคนที่ถูกยิงแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นนะครับไม่สามารถช่วยเหลือได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกลูกันเข้าไปแล้วปรากฏว่าไม่ให้ ผู้ชุมนุมเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่ถูกยิงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ควบคุมตัวคนที่กำลังจะเข้าไปช่วยคนถูกยิงเนี่ยไปนะฮะก็ถูกฉุดกระชากลากถูไปมีข้อมูลจากเพจ Facebook สำนักข่าวอิราวดีบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยถ่ายโดยชาวย่างกุ้งรายหนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนบานยาดาลาใกล้กับสถานีตำรวจตัมวีในนครย่างกุ้งขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่แยกบายินเนืองเขตมายานโกนผู้ชุมนุมก็ได้สร้างสิ่งกีดขวางขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารและก็ตำรวจส่งกำลังเข้าไปถึงในเขตพื้นที่อุตสาหกรรมเหลียงทายาได้ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าจุดที่มีการก่อเพลิงไหม้ขึ้นเนี่ยนะฮะจุดนี้มีการก่อเพลิงไหม้ขึ้นโดยมีรายงานบอกว่าเป็นไม่ได้ระบุว่าเป็นฝ่ายใดที่ก่อเพลิงไหม้ขึ้นในพื้นที่แต่ว่าสภาพความเสียหายที่เห็นนั้นเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากทีเดียวขณะที่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางการเมียนมาได้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเพิ่มเติมโดยขยายออกไปอีก4เขตพื้นที่ซึ่งเป็น4เขตที่อยู่ในพื้นที่ของนครย่างกุ้งของเมียนมานะครับ สถานการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้ในเมียนมาการปะทะกันของเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมถือว่ารุนแรงมากที่สุดตั้งแต่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็เฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยนะครับมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งหมด39รายและจนถึงวันนี้มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น134รายด้วยกันนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดและเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้